มาวิ่งมา มาเร็วมาเร็ว มาเร็ว นั่งลงโบอิงนั่งลง เก่งมากโบอิงเก่งมากดีมากดีเก่ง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  เก่ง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  ยืน อึ๊บ ดีมาก เก่งมากลูกดีมา มาเร็ว ดีมากดีเก่งมาก มา โบอิงมาเร็วมาเร็วมาเร็ว เก่งมากโบอิงดีมากดี นั่งลงลูกนั่งลงนั่งลง เก่งมากนี่จะฟื้นๆหน่อยนะครับ พันธุ์ไทยจะอย่างนี้แหละโดยเฉพาะตัวผู้ที่ตัวเต็มวัยนะครับ บางตัวก็ จริงๆเมื่อกี้ก็ กระโดดจะกัดผมแล้วนะแต่ว่าผมเอาใหม่ พอฝืนให้เขานั่งแล้วทีนี้เขาสู้เขากระโดดจะกัดนะครับ ไม่อยากให้เห็นภาพหวาดเสียวนะครับเดี๋ยวไม่รู้จะลง YouTube ได้ไหม ดูนะครับพันธุ์ไทยนะระวังนะไม่ว่าจะเป็นบางแก้วหรือหลังอานถ้าตัวผู้ตัวเต็มวัยเนี่ยอันตราย ต้องระวัง นั่งลง นั่งลงนั่งลงไม่เอาไม่เอา ไอ้ ดีมาก เก่ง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  พันนี้นะครับ เคยมีคนครูฝึกโดนกัดเย็บ20 กว่าเข็มนะครับ หมดค่ารักษาไปเยอะเลย ต้องระวังต้องระวังดีมากไม่รู้ผมจะเป็นรายต่อไปหรือเปล่านะ <laughs> ช่วงนี้ยังมีแต่หมาดุหมากับเจ้าของมาให้ฝึกเยอะๆอยู่ หมาไม่กลัวครูฝึกนะครับครูฝึกก็กลัวหมาบ้างเป็นบางทีถ้ามันดุนะครับก็ต้องระวังเอา ไม่ใช่ว่าเป็นครูฝึกแล้วหมาจะไม่กัดนะ ผมแค่โชคดีที่ยังไม่เคยโดนกัดเฉยๆคนที่โชคร้ายก็ ส่วนมากก็จะโดนกัน จริงก็ไม่ใช่โชคร้ายนะครับก็ประมาทครับเป็นเพราะว่าประมาท แต่ว่าสัตว์หน้าขนเชื่อไม่ได้ดีบางทีมันนิ่งๆอย่างเงี้ยฟับ เราไม่รู้ตัวกัดเลย เราต้องระวังนะครับ เก่งมากโบอิงเอ้ยมาชิด มาชิด เร็วโบอิงมาชิดดีมากดีมากดีเก่งมาก นั่งลง เก่งมากดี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  ไอ้กินขนมไหมกินขนมไหมโบอิงเอาไหม เอ้ยติดสินบนกันหน่อย ติดสินบนกันหน่อย เขาไม่เคยถูกบังคับนะครับเมื่อกี้ตอนจะกดให้นั่งเนี่ยเขาฝืนฝืนแล้วผมก็ คือพยายามกดอยู่มันไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่ถูกจุดที่จะให้เขานั่งเขาก็จะเกร็งเกร็ง แล้วทีนี้เขาหงุดหงิดเนื่องจากว่าเราก็ไม่ใช่เจ้าของเนาะ แล้วทีนี้เพิ่งจะมาฝึกครั้งแรกมันก็บางที ยังต่อต้านกันอยู่ วัยกำลังคะนองกำลังฮอร์โมนพุ่งพล่านนะครับ กระโดด เกือบโดนนะครับ มาชิด เร็วมาชิด มาเร็ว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 เห็นไหมครับจะค่อนข้างฝืนนะตอนนี้ มาชิด หลังอานนี่จะทำตัวแข็งแล้วก็ฝืนตลอดนะครับ ลักษณะนิสัยของเขาอันนั่งลงดีมากอันนี้เขาเริ่มชินแล้วกับการให้นั่ง เขาเริ่มรู้แล้วว่าการนั่งนี้ไม่ได้อันตรายหรือว่าเราไม่ได้ไปทำอะไรเขาเขาก็จะยอมนั่งแต่โดยดี เก่ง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 โบเองเก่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 ง เก่งมาก อ่ะยืนดีมาก เหลือท่ายากอีกท่าหนึ่งผมเสียวเหมือนกันท่าหมอบ จริงๆมันก็ไม่ยากหรอกแต่ถ้าหมาลักษณะอย่างเงี้ยมันอันตราย ไปฝืนเขามากจับให้เขาหมอบเขาแว้งมากัดแล้วมัน คอเรากับ หน้าเขาได้อยู่ใกล้ๆกันด้วยท่าหมอบนะครับ เนี่ยเราต้องนั่งลงไปอย่างนี้นะครับมันอันตรายปุ๊บมาทีเดียว เส้นเลือดใหญ่ผมอาจจะขาดเลยก็ได้ <laughs> เพราะฉะนั้นท่าหมอบผมจะยังไม่ฝึกครั้งนี้นะครับ เอาไว้ให้มันฝึกกันอีกสัก 4-5 รอบให้มันชินกว่านี้ก่อน ชิดอันนี้แค่ท่านั่งเมื่อกี้ยังกระโดดใส่เลยไปชิด เมื่อกี้ นั่งลง เก่งมากดีมากดี นี่ต้องบอกก่อนนะครับวันนี้เป็นการฝึกครั้งแรกนะครับ หลังจากที่มาปรับพฤติกรรมมาสร้างความคุ้นเคยกันอยู่สักพักหนึ่ง ให้ข้าวให้น้ำมานานแล้วแหละแล้วก็จูงออกมาฝึกเนี่ย คือให้ข้าวให้น้ำมาหลายวันแล้วนะครับ วันนี้ก็จูงมาฝึกแบบฝึกครั้งแรกเลยในชีวิตของเขากับผมเลยที่เคยฝึกกันมันก็เลยจะฝืนนะครับ อันตรายหน่อยสำหรับคนที่ไม่มีประสบการณ์นะครับ เน้นว่าฝึกหมาตัวเองไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปฝึกหมาคนอื่นให้ชาวบ้านนะครับ เดี๋ยวดูคลิปผมไปฝึกได้แล้วก็ทีนี้โอ้โหมั่นใจไปฝึกให้หมาคนอื่นโดนกัดมาผมไม่รับผิดชอบนะครับ <laughs> ผมทำให้ดูเฉยผมไม่ได้สอนอะไรมากมาย แต่ละตัวใช้เทคนิคไม่เหมือนกันนะครับ บางตัวลูบหัวไม่ได้บางตัวลูบหน้าอกไม่ได้บางตัวจับขาหน้าไม่ได้นะครับ บางตัวโคนหางจับไม่ได้นะครับ จะแว้งกลับมากัดนะครับบางตัวเขาหวงแต่ละจุดไม่เหมือนกันบางตัวก็ไม่หวงเลยตัวชอบให้กัดนะครับ ไอ้ชอบให้จับนะไม่ชอบให้กัด ก็ระวังเอานะครับดูสายตาดูหูดูหางดู ลักษณะครับถ้าเกิดเขานิ่งเก่งเนี่ยคือเขาไม่ อารมณ์ไม่ค่อยดีละเริ่มจะ เครียดละถ้าหมานิ่งหุบปากหรือว่าจ้องทำตัวแข็งๆนะครับระวัง ถ้าเกิดอ้าปากหายใจปกติอย่างเงี้ยก็ไม่มีปัญหานะครับคืออารมณ์ดี ถ้าอ้าปากหายใจนะครับถ้าหุบปากเกร็งไว้เนี่ยระวังหรือบางตัวอ้าปากก็จริงอะแต่กั้นหายใจไว้ กั้นหายใจไว้รอจะงับนะครับอันนั้นก็ระวัง มายืนไปดีมากเก่ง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  นั่งลง นั่งลงเก่งมาก สังเกตเห็นว่าผมจะฝึกไปด้วยคุยไปด้วยนะครับ ว่าไม่ให้เขาเครียดเกินไป มาถึงสั่งนั่งสั่งหมอบสั่งอะไรต่อเนื่องกันเนี่ยบางทีเขาก็เครียดนะครับเขาก็ ไม่พอใจ ก็เดินไปเรื่อยเล่นไปเรื่อยนะ ดี ให้เขาได้พักบ้างครับไม่ใช่มาถึงก็อัดเอาแต่วิชาใส่เข้าไป ดีมากเริ่มรู้สเต็ปแล้วดีมาก หมอบลูกหมอบ ไอ้เก่ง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  เก่งมากเก่งมากโบอิ้งเก่งมากหมอบได้เอ้ย เก่ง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  หมอบเห็นไหมครับจะเก่งขาไว้ไม่ยอมลงนะเนี่ย ลงแค่นี้ข้อศอกไม่ถึงพื้น ดีมากยังดีนะที่เขายอมปกติจะดันตัวขึ้นเลย ถือว่าโอเคทีแรกว่าจะไม่ฝึกหมอบวันนี้ แต่วันนี้ก็รวบเลยนะครับ ดีมากดี ฆ่ายุงให้หนึ่งตัว เก่งมากเก่งมากเก่งมาก อ่ะยืน โบอิ้งโบอิ้งยืนดีมาก เก่งมาก กี่นาทีแล้ว โอ้7 นาทีครึ่งอ่ะพอแค่นี้ก่อนโบอิ้ง อย่าฝึกเยอะเดี๋ยวมันเครียด